โอเคไหม อย่าตีน้องอ้าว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  อย่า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  พี่เฌอเบ็ท
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนคะออมเล็ตเฌอเบ็ท
ไปเที่ย
ไปกางเต็นท์
ว
ไปกางเต็นท์นะคะ ที่ไหนรู้ไหมคะ
รู้ค่ะ
ราชบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์กันด้วยนะคะ เราจะมีเซอร์ไพรส์
อะไรอ่ะ
วันนี้เราหลอกน้าอ้อมนะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าน้าอ้อมตอนเจอมามีดีกว่าไหม
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะ เราไปสองบ้านใช่ไหมบ้านน้าอ้อมกับบ้านมาม้าแต่มามีไม่ได้ไป แต่แม่อู้อ่ะชวนมามีไปทีหลัง เดี๋ยววันนี้เราไปเซอร์ไพรส์ว่า น้าอ้อมเจอแม่พึ่งแล้ว จะรู้สึกยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูสีหน้ากัน
จะร้องไห้
ฮะร้องไห้เลยเหรอ
อะไรจะร้องไห้ขนาดนั้น
เอ้าดีใจไงมันเป็นไปได้อยู่นะออมเล็ต
น่าอู้แล้วไม่มีไหนบอกว่ามีของขวัญอะไร
อะ มีของขวัญอะไรอะคะลูก
ก็บอกว่ามีของขวัญนี่
ไม่รู้เรื่องมาไม่มีจะมีทำไมไปกางเต็นท์จะมีของขวัญได้ไงคะ
ก็บอกว่ามีของขวัญเมื่อกี้ตอนแรก
ไม่มีค่ะลูก เข้าใจอะไรผิดไหมเดี๋ยวเรา
มาม่าช่วยฉี่วุ่น
ไปเที่ยวกันเลยดีกว่า ลูกไปเร็ว ขึ้นรถเร็วลูกไป <laughs> ใจเย็นๆ เอ้าทำไมอ่ะ เดี๋ยวโดนน้องลูก เดี๋ยวโดนน้อง
อย่าเหยียบรองเท้าพี่นะ
อย่าทะเลาะกันลูก อย่าทะเลาะกัน
มาม้าน้องจะดูดิ
ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยค่ะลูก นี่นะคะ เรากำลังเดินทางนะคะ
โอ้ย
เอาแล้วลูกนอนไงพี่ออมเล็ตนอนไงนั่งไงอะคะลูก ค่ะนั่งดีๆได้ไหมคะ นั่งให้เรียบร้อยออมเล็ตดูน้องด้วยนะลูก โอเคไหม อย่าตีน้องอ้าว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  อย่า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  พี่เฌอเบ็ท ทำน้องทำพี่แบบนี้ได้ไง ขอโทษพี่เดี๋ยวนี้เลย แล้วหนูทำพี่ออมเล็ตทำไมลูก ทำพี่ออมเล็ตทำไมคะ อะ ขอโทษนับหนึ่ง
ขอโทษค่ะ
มาพี่ออมเล็ตเจ็บไหมลูก เจ็บไหม มีอันเดียวเหรอลูกปะ
แล้วพาออมเล็ตด้วยอ่ะแล้วเชอร์เบต
เออเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเลยนะ อะไรคะลูก
หนูเอาซาลาเปาที่หนูเชื้อหนูเก็บไว้นะ
หนูจะเอาอีกไหมอะ เอาอีกไหมคะ
เอาซาลาเปาเก็บไว้
โอเค
เพราะว่า
หมดยังเนี่ยทำไมกินทีละนิดอะเช็ดมือด้วยนะลูก จ๊ะเอ๋ เจอนะอ้อมกินกาแฟไหมคะ จะกินไหม ดูหลานก่อน จริงเหรอ หลานหลับเหรอ เอ้า ไม่หลับนี่ไง คนนี้ไม่หลับอ่ะ
เหล็กหลับ
หาพี่ออมเล็ตไหมคะ
ไปลงไป
นี่นะคะ เป็นคู่แฝดของออมเล็ตนะคะ คนนี้ เอ้ย มีตุ๊กตาด้วย
ไปลงไป
โอ้ เก่งจังเลยค่ะ ดูเฌอเบ็ทไหม ดูพี่ออมเล็ตไหมลูก พี่ออมเล็ตอยู่ไหนคะ สวัสดีค่ะหรือยังลูก สวัสดีค่ะ ไปนั่งด้วยกันไปลูกแป๊บหนึ่งให้น้าอ้อมไปซื้อของก่อนลูก โอ้ย ไอรินก็อายุน้อยกว่าเฌอเบ็ทนะคะ1 ปีนะคะเอ้าทำไมป้าต้นไปไหนอะ ป้าต้นไปไหนก่อน ไอรินวันนี้ไอรินจะไปเที่ยวไหนคะ
เที่ยวไหน
ไปเที่ยวไหนลูก
ไปแคมป์ค่ะ
ไปแคมปิ้งนะคะ
ใช่ไหม
ไปไป ไป อะไรอ้อม
เราจะเข้ากล้องด้วย
ไปมาเร็ว
มันไปไหนเมื่อกี้
เออไปไหนก่อน
ไปเข้าห้องน้ำก่อนไหมเด็ก
ไปไหน
โอเค
ๆไป
ไป
เธอเห็นอะไรไหมหน้าสองคนนั้นอะ ไอ้รู้
เอาดีๆเขามาไหมอ่ะ
ไอ้รู้อ้าวมาทำอะไร มาทำอะไรอะ เฌอเบ็ทอย่าไปลูกเฌอเบ็ทรถ มาทำอะไร มาทำอะไรกันคะแถวนี้ มาทำอะไรกันน่ะ โบตันมาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
โบตัน โบตันไปไหนคะลูก
มาทำไมกันนะเธอมาทำอะไรที่นี่
เออมาทำอะไรกัน
เธอมาทำอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะลูก ใบตองมาทำอะไรคะไปไหนคะ ไปเที่ยวไหนกันน่ะ จริงเหรอที่ไหนอ่ะ
ที่โซเชียลแคมป์
อ้าว
ไอรีนมานี่เดี๋ยวรถมา
อันนี้
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ เอ้าไปเตยเราทำไมถึงมา ฮะฉันไม่รู้อยู่คนเดียวเหรอ
น้องสงสัย น้องเกิดความสงสัย
ไม่รู้อยู่คนเดียวเหรอหลบรถหลบรถ
ลูกกันอยู่ไหนกันหมด
ไอ้นิวอ่ะ
เอาขนม
เอาถามเขาบอกให้เอาถาม
มีอะไรจะถามคะน้าอ้อม
มาทำไมมาได้ไงมาทำไมด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
มาได้ไง
เฮ้ยใจเย็นดิ
นี่ไงจอวางแผนนี่ไง เอ้า
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ไม่เราเจาะอุ้ย มาแล้วก็ลูกไหม
กินน้ำด้วยนะ
เหมือนเนี่ย
เออ
เป็นไงคะตื่นยังคะเนี่ยสาวสวยตื่นยังคะ
วันนี้โบตันสวยมากเลยนะคะทุกคนดู
เขาอยากจะ Merry Christmas ยังไม่เลิก
อ้าวแล้วต้นไปไหนอะ อ๋อนู่นตอนนี้เรามาเที่ยวที่เขางูนะคะจังหวัดราชบุรีนะคะ
นี่หลาน
ไม่กลัวงูเหรอลูก กลัว
หนูกลัวค่ะ
กลัวไหม
กลัว
ต้องจับผู้ใหญ่ไว้นะเข้าใจไหม
เอาแบบจับ
เราอยู่ตรงไหนเนี่ยนะโอ้ ไปเดิน เดินเองสิอุ้ยเราอยากเดินแบบลำบากลำบาก
อุ้ยเด็กบอลพี่เตย
อุ้ยเราอยากเดินแบบลำบาก ก็ไม่ไหว เป็ดด้วยอ่ะ กูแบตก็จะหมด
โอ้ยมีนี่ด้วยอ่ะออมเล็ต ออมเล็ตเฌอเบ็ท มีต้นคริสต์มาสหูออมเล็ตไปถึงนู่นแล้วอ่ะ นี่นะคะออมเล็ตไปไวมากทุกคน เออ โอ้ยสวยมากเลยมีสะพานด้วยอ่ะไปตองมาเตย สวยมากเลยนะคะอากาศดีมาก อะไรลูกอะไร
รีบมาเร็วๆช้า
ทำไมอ่ะหนูจะทำอะไรคะลูก
รีบมาถ่ายคลิป
ให้ถ่ายคลิปหรอถ่ายต้นคริสต์มาสเนี่ยนะ ที่บ้านเราก็มีลูก
แต่ต้นใหญ่กว่านี้ทำไม
จริงเหรอ
นี่ต้นเราเท่านี้ ต้นโค้ดเอาไหมคะ
ไปเร็วไปขึ้นสะพานกันดีกว่าลูก ต้นคริสต์มาสเนี่ยธรรมดาไปขึ้นสะพานกันดีกว่าลูกไปเร็ว มานี่ทางนี้ค่ะไอรีนมาทางนี้ค่ะลูก ไปขึ้นสะพานกัน ไปเร็วแม่เอาลุงป้อมไปด้วยเร็ว เอ้ยระวังลูก โอ้วิ่งน่ากลัวมากอ่ะ ออมเล็ต อยากปั่นหรอไม่เอาไม่เอากลัว
มันก็กลัวเหมือนกัน
โอ้อากาศดีมากเลยนะคะทุกคน
ไม่เห็นกลัวเลย
เราไปขึ้นสะพานกันดีกว่าลูก ไปนี่นี่นี่ขึ้นสะพานตรงนี้เลยนะ จับมือน้องไปด้วยค่ะ ไปไอรีนมานี่เร็วลูกมา ไอรีน
ไม่ถ่ายรูปไหมหนูถ่ายให้
นี่นะพ่อเอ็มเรียกออมเล็ตนะคะหลายรอบแล้วนะคะมาถ่ายรูป
นะหันนะคะนะหลัง
อันนี้คือพี่น้องของออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยให้มามีถ่ายนั่นแหละ
เสนอหน้าหน่อยนั่งเอามองกล้องมองกล้องนี่ โบตัดแอปอะไรอ่ะโบตัด
ไหน
มองกล้อง
มองนี่ดิ
กล้องเร็ว
1 2 3
1 2
สองสาม
เร็ว
เปิดหมวกหน่อยเปิดหมวกหน่อยเปิดหมวกหน่อย
เร็ว
ลิศลิศลิศไอลิศ
นี่มองกล้องนี่โบตัด มองกล้องมองกล้อง มองใครนะมองใคร มองเลยจะบังมองเลยจะบังนี่มองเลยขยับนี่เลย มองกล้องมองกล้อง
ไอริสไอริส
โบตัดบังอีก
ไอริสมานี่แหละ คอแข็งคอแข็ง เออ
ได้เรื่องสักลูก เฌอเบ็ทเก่งเฌอเบ็ทกับไอรินเก่ง
ตอนนี้ก็แวะถ่ายรูปกันทุกจุดนะคะ
โอเค
เรากำลังจะเดินข้ามสะพานไปฝั่งนู้นแล้วก็กลับมาสะพานฝั่งนี้นะคะทุกคน หมาน้อยหมาน้อย
น้อยหมูน้อยเนี่ยฮะ
เด็กก็เลือดกำเดาไหลนะเดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงเงย
เดี๋ยวเสื้อเปื้อน
นี่นะคะ
ร้อนเหรอหรืออะไร
หนูไปแกะขี้มูกปะเนี่ยแกะน้ำมูกปะ ลูกมา
พอแล้วพอแล้วอุ้ย
มาเดี๋ยวมาเช็ดให้
หันแก้มมาให้พี่ซองดูด้วยนี่ดูแก้มพี่ออมเล็ตนะคะ
ไม่เป็นไรลูกไม่แคร์นะลูก ไอ้นี้ ไม่เป็นไร บ้วนน้ำลายบ้วนน้ำลาย
ไม่มีทิชชู่อ่ะ
ไม่มีทิชชู่นะคะแม่อุก็เลยต้อง
สวยเลย
แม่อุก็เลย
มันร้อนเหรอหรืออะไร
น้องอย่ามาเช็ดมามาดิลูก
ให้มาเช็ดเอง
อ่ะไปเล่นไปไม่อย่าไปเช็ดเสื้อนะลูก นี่นะคะแบบผลงานหอมเด็ดนะอากาศมันน่าจะร้อนหรือว่าเย็นเกินไปนะ
ไม่อะไร
ไม่เป็นไร
นะคะคือวิวนะคะ แล้วก็เดินตามทางอ่ะพี่ออมเล็ตเดินไปไหนเลย
ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องอายไม่เป็นไรเลือดกำเดามันไหลลูก เลือดกำเดาเขาก็ไหลนะคะแม่ก็เลยเช็ดให้ไม่เป็นไรลูก หันหน้ามาหันหน้ามา เนี่ยมันหายแล้วมันแห้งแล้ว
มันแห้งแล้วลูกแห้งแล้ว
ไปแต่ไม่บอกป๊าป๊าก่อน เอาแม่เดี๋ยวดิ เอาเป็นกำเดาไหลดู ออมเล็ตไม่มีนี้
เฮ้ยน้องยิ้มด้วย
ขอถุงเท้าน้องก่อนไหม
เดี๋ยว
ดูหมาก็มาดูด้วยน่ะ
มาลูกมา นี่นะคะเขา
หมามาดูด้วย
ทำไมหนูเป็นอย่างเงี้ยลูก
ร้อนหรืออะไร
มันไม่ร้อนเลย อากาศหนาวจะตาย มันไหลออกมา ตอนนี้เราก็มาพักนะคะที่ศาลานะคะ ริมน้ำนะคะ นี่ เราต้องเดินกลับไปจากตรงนี้นะคะ กลับลงไปตรงนี้นะ ไกลมากเลยนะ
อยากปั่นเรือเป็ดบ้าง ดีนะวันนี้ไม่ค่อยร้อน
เนาะอากาศเย็นมากเลยค่ะ ดูเลยบรรยากาศก็ดีมาก
เดี๋ยวน้าอ้อมบอกว่าจะพาไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมน้าอ้อม เดี๋ยวเราต้องอ้อม
น้องใกล้ๆด้วยค่ะ
ใช่นะมันเหมือนขยับอ่ะ
โอ้เอาไปให้แม่
เดี๋ยวแม่อูจะปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับเที่ยวทริปเขางูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ จุ๊บ